ไม่ได้นะครับผมงงนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วจริงๆ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ จะมารีวิวแล้วก็จะมาประกอบให้ดูนะครับ เป็นของเล่น สำหรับเด็กที่อายุตั้งแต่ 1 เดือน ขึ้นไปนะครับ จนถึง 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบก็เล่นได้นะครับผมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ก็ งานเยอะด้วยทำงานด้วยอะไรด้วย แล้วก็ ส่วนผ้าไหมก็มีลูกค้าถ้าสนใจก็ทัก inbox ได้นะครับในที่เพจรักผ้าไหมสุรินทร์นะครับผมนะครับ โอเคมา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย วันนี้ผมจะมาประกอบของเล่นเด็กให้ชมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นของเล่นตัวไหนนะครับผม ตัวอย่างแบบนี้นะครับในวันนี้จะมาประกอบให้ดูกันเลย จัดไป แกะพร้อมกันไปเลยนะครับ ห่อกล่อง2ชั้นนะครับ หนามากของจะมาดีมาก โอ้ดูสิ ค่อนข้างหนักนะครับทุกคน นี่โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับ กล่องเปล่าทิ้งไป โอเค มา โอ้ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ มี ตัวนี้นะครับผม ตัวปิโนนะครับ ตัวใหญ่ตัว หนึ่งชิ้นครับ มีตัวนะฮะ ตัวข้างนะครับ สองชิ้นครับ แล้วก็มีตัว นี่น่าจะได้ ใหญ่ แบบเดิมประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยโยน ตัวนี้เป็นเอา มีตัวสั้นตัวยาว ก็คือนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นความรู้นะครับใส่ที่ห้อย ห้อยนะครับประมาณ ก็ตรงนี้ ให้มีตัวของเป็นขาว ข้าง เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม นี่ครับคู่มือ วิธีการประกอบนะครับมี1 2 3นะครับ4 5 6นะครับ ตามนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้การผิดพลาดนะครับ เพื่อที่จะให้เราประกอบง่ายขึ้นนะครับนะฮะ เราต้องดูตามนี้นะครับ นี่ครับส่วนประกอบก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะ อันดับแรกเลยเราต้องมีตัวนี้นะครับตัวสีขาว 2 อัน ตัวนี้ นะครับตั้งตรงนี้ ประมาณนี้นะ ตัวที่สองเราต้องใส่ เปียโน นะครับอันที่สองใส่เปียโน เปียโนน่าจะต้องใช้น็อตสั้นนะครับผม น็อตสั้นดูน็อตสั้น ตัวนี้นะครับสองตัว มา นี่ นี่ก็ใส่ไปในนี้ครับ จิ๊บ นี่ข้างหลังเปียโนครับผม เขาจะมีเกลียวให้ หมุนเข้าไปครับ อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ใส่เหมือนกันครับ จิ๊บ ขออนุญาตเอาเบาะมาลองก่อนนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปใส่อันนี้ครับ ที่จับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับข้างบน ตัวนี้ห้อยข้างบน นะครับ ห้อยข้างบนครับผมตัวนี้ จะเป็นเหมือนหกเหลี่ยม นี่ครับหกเหลี่ยม ดันเข้าครับจึ๊บ แล้วก็ ใส่น็อตครับน็อตสั้น น็อตสั้นสีเขียวนี่ มันจะมีตัวยาว น็อตยาว น็อตสั้นนะครับนี่ นี่ใส่น็อตสั้นครับ สองข้างครับผม หมุนพอได้ตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก นี่แล้วก็ อันดับ4ใส่แท่นสีแดงนะครับ แท่นสีแดง แท่นสีแดงคือตัวนี้ น่าจะสอดอันนี้เข้าไปนี้ก่อนนะครับ นี่ครับอ๋อน่าจะประมาณนี้ครับ นี่ครับนอนยาว2ตัว เข้า2นี่ครับ2อัน ก็ใส่ อันใหญ่ นี่แบบนี้ครับผมด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน ปึ๊บ ได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับผม อันนี้ข้างหลังครับ แล้วก็ใส่ ตอนนี้เราเหลือล้อครับกับตัวนี้ นะ แล้วก็ใส่ล้อครับ นี่ต้องอยู่ข้างใน ใส่ล้อครับ จึ๊บนี่ ข้างหนึ่ง นี่ครับล้อ แล้วก็ ฝา ปิดครับ ข้างหนึ่ง นี่ อีกข้างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะผมประมาณนี้ นะครับกลางฝั่งนั้นใส่เหมือนกัน นี่ครับ ก็สามารถให้ ลูกๆนะครับให้น้องๆยืนจับนี่นะครับแล้วก็เข็น เดินอย่างนี้ครับผมอันนี้ก็ใส่โมเดล นะครับพวกโมเดล ห้อย แผ่นแท้นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของเล่นเด็กนะครับผมนะครับนี่ให้ดู นี่ให้ดูหมุนรอบกันเลย นี่นะครับ ก็สามารถได้ว่าเข็นได้นะครับ นี่เปียโน เอาให้ไม่มีเสียงวะ มีฐานนะครับ ให้ใส่ฐานข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดู อือจือ ว่าต้องใส่ฐานเบอร์อะไรนะครับ แกะยาก นะครับ เป็นฐานขนาด AA 3 ก้อนนะครับผม นี่นะครับ เป็นฐาน AA 3 ก้อนนะครับ มานี่ โอเคถ้างั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะไปซื้อฐานมาลองนะครับมาลองเล่นให้ดูนะครับให้พี่แตงเล่นให้ดู วิธีการเล่น เล่นยังไงนะครับแล้วลูกเราจะมีความสุขจะสนุกสนานกับในการเล่นขนาดไหนนะครับผมนะครับ นะฮะประมาณนี้พร้อมที่นอน อันนี้ก็น่าจะเป็นที่นอนนะครับนอนแล้วก็ ให้มองอันนี้ก็เป็นขาให้ขาถีบ ปุ้ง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 ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP 1 นะครับ Tank Family นะครับผม Tank Family EP 1 นะครับผม นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe Tank Family ด้วยนะครับเย้ สำหรับ EP ต่อไปก็เราจะไปไหนกันก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะก็ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อืม เขาก็อยู่กว่าอันนี้นิดนึง
นี่ก็เบื่อง่ายต้องอันนู้นต้องอันนี้ต้องอันนู้นอันนี้
อืม
จับอันนู้นทีจับอันนี้ทีจับ